สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าก่อนไปทำงานค่ะ Good morning มากินกาแฟค่ะทุกคน เราจะกินวาฟเฟิล วาฟเฟิลนี่ถูกกระแทก <laughs> ใส่ในกระเป๋า อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงห้านาทีกว่า เออเจ็ดโมงสิบห้าแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิสององศาทุกคน สายมาอาจจะถึงเจ็ดองศา คาดว่าจะมีแดดมื้อนี้ เช้าๆนี่ลูกบ่ทันตื่นเลยพี่น้อง เจ็ดโมงครึ่งอีก อลิซาถึงจะตื่น แม่ออกลูกตื่น ผัวออกเมียตื่น ไปทำงานบ่ตรงกันดอกพี่น้อง กลับมาจั่งพ้อกันเทื่อเดียว ชีวิตเมืองนอก ทำงานพี่น้องทำงาน บ่คิดว่าของสิได้มาเป็นลูกจ้าง ไปทำงานพี่น้อง เป็นคนที่มักอิสระ บ่มักทำงานในกฎในระเบียบอันใด <laughs> เป็นลูกน้องเขาเจ้าหั้นน่ะ คือบ่แม่นว่าอั่นฉันนั่น ขี้คร้านเฮ็ดงานเด้พี่น้อง เมื่อก่อนมันเป็นความคิดที่เราคิดว่า ไปเฮ็ดงานโรงงานก็เข้าออกตามเวลาจั่งซี้แหมพี่น้อง เดินทาง ให้ลำบากให้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ยอมพี่น้อง ว่าแต่บ่ได้เฮ็ดงานตอกบัตร <laughs> เฮ็ดธุรกิจเจ้าของ เฮ็ดงานบ้านงานช่องเจ้าของ พอได้อยู่ได้อยากพี่น้อง บัดมาอยู่เมืองนอกก็เป็นลูกน้องเขา <laughs> ก็ไปรับจ้างเขา ลำบากก็ต้องทน เฮ็ดตามเวล่ำเวลาก็ต้องทนพี่น้อง มันบ่คือความคิดที่เราตอนเราอยู่เมืองไทยเดะแหม เพราะแต่กี้บ่เคยคิดว่าสิไปเฮ็ดงานกรุงเทพหรืองานนอกบ้านเลยพี่น้อง เรียนจบมาก็อยากมาฟื้นฟูครอบครัวของ เป็นคนติดบ้านบ่ค่อยอยากหนีออกจากบ้าน <laughs> ไปพี่น้อง แก้วกาแฟ อืม มื้อนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องวันจันทร์